ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวชิระวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโร เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบนมัสการเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็สวัสดีน้องๆสามเณร ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ ญาติโยมทุกท่านที่มาในช่วงเช้าวันนี้ เราได้ ฟังธรรมะกันทุกวัน การฟังธรรมะ เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะได้ฟัง เราลองสังเกตดูว่า บางครั้งบางทีเนี่ย เราตื่นเช้ามาเรารีบไปทำงาน เราไปใส่บาตรพระอยู่หน้าปากซอย พอท่านให้พรเสร็จก็แยกย้ายกัน หรือบางครั้งไปทำบุญที่วัด ถวายสังฆทานเสร็จ ก็แยกย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะได้มาฟังธรรมะทุกวันทุกวันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องสู้กับกิเลส บางอย่าง ที่เราทุกคนนั้นมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจ ไม่ว่าจะเป็นความ กลัว บางคนบางท่านก็กลัวพระนะ ซึ่งปกติแล้ว พระ คือสิ่งที่เราควรเคารพบูชาควรเข้าหา เวลามี ข้อสงสัยในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในเรื่องของการทำบุญ บางคนบางท่านก็กลัว มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่อยู่ภายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นในการที่เราจะลุกขึ้นมาแต่เช้าเดินทางไกล นั่งรถเมล์บ้าง นั่งมอไซค์บ้าง รถติดบ้าง ติดฝนบ้าง เพื่อที่จะมาทำบุญที่วัดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินวิสัยของเราจะทำได้ เพราะอะไร เพราะว่าประการที่หนึ่งคือเรามีศรัทธา การที่เราได้มาทุกวันทุกวันเนี่ย ศรัทธาเราไม่ใช่ศรัทธาทั่วไปแล้ว เป็นศรัทธาของผู้ที่หวังพึ่ง บุญกุศล เพื่อที่จะนำให้ชีวิตหรือจิตใจของเรานั้นไปในทางที่ดี แม้ร่างกายจะ สิ้นจากไป จากชาตินี้ชาติต่อไปก็ไปพบเจอกับสิ่งที่ดี เราเป็นอย่างนั้น แต่ว่า เราทั้งทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสเราก็ทำมาไม่เหมือนกัน สิ่งที่ทำมาไม่เหมือนกันนั้นก็คือบุญกุศลสิ่งที่เราสะสมมามันต่างกัน บางคนว่าในเรื่องของการทำสมาธินะ บางคนนั่งสมาธิไป พุทโธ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  มีเรื่องราวต่างๆมาให้คิดเยอะแยะมากมาย บางคนหนึ่งนาทีเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรผุดเข้ามาเยอะแยะ แต่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็ได้ ให้วิธีแก้ไขไว้แล้ว ก็ให้ยึดคำบริกรรม ต่อให้มันจะมีเรื่องให้คิดเยอะแยะแค่ไหนก็ตามเราก็พยายามอย่าไปสนใจ นึกเฉพาะคำบริกรรมอย่างเดียว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำง่ายไปซะทีเดียว เพราะอะไรเพราะว่า บางครั้งเราก็ตามความคิดตัวเองไม่ทัน บางครั้งเราก็ตามเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาไม่ทัน จนบางทีเราก็คล้อยตามเรื่องนั้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคล้อยตามเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันก็จะมีตัวหนึ่งที่มาเสริมกันก็คือจินตนาการ เราก็จินตนาการเติมเข้าไปอีก มันก็จะห่างหายจากคำบริกรรมไปมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคิดมาก เวลาทำสมาธิหรือทำอะไรก็ตาม อย่าพยายามไปคิดเยอะ บางคนบางท่านเนี่ยได้ยินว่าโอ้นั่งสมาธิแล้วเห็นนิมิต เห็นแสงเห็นได้ยินเสียงเห็นครูบาอาจารย์เห็นสวรรค์ เห็นนรก เห็นต่างๆหลับตาลงไปเนี่ยมันเห็น เพราะอะไร ก็เรารู้อย่างนั้นแล้วเราก็คิดพยายามที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้น มีความอยาก ถ้ามีความอยากแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นการนั่งสมาธิแล้วมันไม่สงบ มันจะมีความกระวนกระวายขึ้นมาแทน โอ้นั่งนานขนาดนี้ทำไมยังไม่เห็นแบบนั้นบ้าง ทำไมฉันไม่เป็นอย่างนี้บ้าง สิ่งสำคัญก็คือเราพยายามทำใจให้ว่างๆอย่าไปคิดอะไรมาก วิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้เราไม่คิดอะไรเยอะตอนนั่งสมาธิก็คือเดินจงกรมก่อน ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาที เดินจงกรมเพื่อกรองอารมณ์ จากที่มันมีร้อยแปดพันเก้าอารมณ์เนี่ยพอเดินไปสักพักหนึ่งมันก็จะลดน้อยลง อาจจะเหลือสิบเรื่องบ้างอาจจะเหลือห้าเรื่องบ้าง ตามเวลาที่เราเดินนั่นแหละ พอเดินเสร็จปุ๊บก็มานั่ง พอนั่งแล้วมันเหนื่อย เหนื่อยร่างกายที่มันเดินเหนื่อยความคิดที่มันคิดฟุ้งซ่าน อารมณ์ต่างๆมันก็จะลดน้อยลง พอมันลดน้อยลงบางคนบางท่านก็ยังพยายามนึกมาให้ได้ แต่โดยส่วนมากปกติเนี่ยเราไม่ต้องพยายามมากมันก็มาเอง สิ่งที่มันจะขัดขวางการทำสมาธิของเราเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อท่านให้เรานึกในใจว่าใครคือผู้รู้ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ นึกพุทโธไปประมาณ สามสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีเนี่ยก็ให้ถามว่าใครคือผู้รู้ พอถามปุ๊บเนี่ยก็ให้วาง แล้วก็ให้เราบริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆ พุทโธไปที่ฐานจิตของเราเราก็เลือกเอาเราถนัดที่ไหน แต่บางคนบางท่าน พอนึกคำว่าใครคือผู้รู้ปุ๊บเนี่ย เรามีความอยากรู้อยากเห็นละทีนี้ ไอ้ผู้รู้นี่คืออะไรนั่งสมาธิไปแล้วเป็นยังไงจะเห็นอะไรต่อ พอทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็เกิดความฟุ้งซ่าน มันไม่สงบ แต่วิธีการหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง ทำทุกวัน ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีหรือไม่ก็หนึ่งชั่วโมง ตามที่เรามีเวลาว่าง การทำทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ อาจจะทำยาก เพราะอะไรบางคนบางท่านก็สู้กับกิเลสไม่ไหว อาจจะเหนื่อยเพราะการบ้าง สถานที่อาจจะไม่เหมาะสมบ้าง เพื่อนชวนไปเที่ยวบ้าง อาจจะเหนื่อยบ้างง่วงบ้าง จนบางครั้งเราก็ไม่ได้ทำ หนึ่งวันเนี่ยเราไม่ได้ทำสมาธิเลย เราก็ทำยังไงเราก็ใช้แต่ของเก่า เราใช้ของเก่าที่มีอยู่ แล้วก็ใช้สมาธิธรรมชาติจากการนอนหลับ หนึ่งวันเนี่ยมันก็หมดแล้ว มันใช้ไม่ได้นานหรอก ของเก่าเนี่ยมันใช้ไม่นานวันหนึ่งวันมันก็หมด เพราะฉะนั้นเราก็ทำทุกวันสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้คือการทำความดีที่เราไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เป็นของฟรี เป็นของที่พระพุทธเจ้า ท่านก็ทำ และหลวงพ่อท่านก็ทำ หลวงพ่อนี่แลกมาด้วยชีวิตนะ ตั้งแต่ท่านเป็นเด็ก ได้สมาธิครั้งแรก ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่กงมา จากนั้นก็เข้าไปฝากตัวกับหลวงปู่มั่น ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง ความเป็นความตายอันตรายต่างๆ จนเกิด วิธีการนั่งสมาธิอย่างง่ายๆให้พวกเราได้ศึกษากัน ก็แค่หลับตา นั่งสมาธินึกพุทโธพุทโธอยู่คำบริกรรม พอคำบริกรรมนั่งไปสักพักหนึ่งคำบริกรรมมันก็จะเบาบางลง เราอยู่กับคำบริกรรมแล้วก็พุทโธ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  พอผ่านไปสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เราจะรู้สึกว่าคำบริกรรมมันเบาบางลง หรือบางก็บางคนก็คิดว่ามันหายไป จริงๆมันก็ไม่ได้หายอะไรหรอกมันละเอียด มันละเอียดจนเรารู้สึกไม่ได้ว่าเรานึกอยู่ พอถึงจุดๆนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องทำอะไร ดูดูไปเรื่อยๆพอนึกได้จริงๆรู้สึกตัวใหม่ก็กลับมานึกพุทโธใหม่ บางคนบางท่านนั่งสมาธิไปพุทโธมันละเอียดลงไปมันหายไป เกิดนิมิตขึ้นมาภายในจิตใจ เห็นสิ่งต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็น หรือเห็นสิ่งเก่าๆที่เราอาจจะเคยเห็นมาแล้ว เราก็พยายามอย่าไปสนใจกับนิมิตที่มันเกิดขึ้น อย่าไปคิดว่ามันเป็นของจริง อย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งวิเศษที่เราจะได้ บางคนนั่งสมาธิไปเห็นหลวงพ่อแล้วโอ้ยึดว่าหลวงพ่อมาหาฉัน พอเราคิดว่าหลวงพ่อมาหาฉันอัตตาตัวตนขึ้นเต็มเปี่ยมเลยทีนี้ ใครแนะนำอะไรก็ไม่ได้ละเพราะคิดว่าตัวเองนี่วิเศษ จริงๆแล้วมันก็แค่สมาธิขั้นพื้นฐานเท่านั้นเอง หลวงพ่อท่านบอกว่าอย่า อย่าไป ยึดเอานิมิตหรือยึดเอาอารมณ์นั้นมาว่ามาเป็นของจริง เพราะอะไรอารมณ์ต่างๆมันมีกระบวนการของมันก็คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับลงไปนี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้มันไม่ถาวร สิ่งที่จะถาวรมีอยู่ตัวเดียวก็คือบุญนั่นน่ะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราคิดแล้วว่าสิ่งไหนที่มันจะดีต่อชีวิต สิ่งไหนที่มันจะเป็นประโยชน์ ต่อเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก็คือการทำความดีทำบุญ อะไรต่างๆอะไรบ้างที่เป็นความดี สิ่งที่เราอยู่ทำอยู่ทุกวันนี้แหละเป็นความดี เริ่มต้นตั้งแต่ตัวเราก่อนก็คือทางด้านจิตใจ ปรับทัศนคติให้เป็นเชิงบวก พยายามอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนมากเกินไป และที่สำคัญก็คืออย่ามองดีเกินไป เราต้องใช้ปัญญาพิจารณามองควบคู่ไปด้วย นะ การทำความดีต้องมีปัญญานะไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำการบริจาคตังก็เหมือนกัน ทรัพย์สมบัติก็เหมือนกัน จะให้ใครสักคนเนี่ยเราก็ต้องพิจารณา ใช้ปัญญาพิจารณา ถ้าเราให้ตัง คนบางคนที่เราไม่รู้จัก มันอาจจะเอาไปซื้อสิ่งต่างๆที่มันผิด กฎหมายก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดพิจารณาละก่อนที่จะทำความดีนะก็ต้องใช้ปัญญาประกอบไปด้วยมีเหตุผลเป็นสิ่งสำคัญ แต่ทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมีเหตุผล สิ่งเหล่านี้แหละเริ่มด้วยที่ตัวเรา พอเราเริ่มที่ตัวเราปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็จะมองคนอื่นไปในทางที่ดีด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะดีคนเดียวทุกคนก็ดีเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างก็มีข้อดี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มที่ตัวเราก่อน พอเริ่มที่ตัวเราก่อนปุ๊บเนี่ย จิตใจของเราก็จะดีขึ้น พอจิตใจของเราดีขึ้นเราก็มีความหวังที่อยากจะให้คนอื่นนั้นดีด้วยเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้นะอาจารย์ก็ได้เอาธรรมะเล็กๆน้อยๆง่ายๆมาให้ญาติโยม ได้ คิดพิจารณา ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สาธุ
ธุ